ค่ะ มื้อนี้มาตามแนวทางลาวสี่ตัวพ่อลี เพิ่นให้มาด่วนด่วนมื้อนี้ค่ะ เพราะว่าหกตัวลงไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นชุดสี่ตัวเพิ่นคัดสรรมาพิเศษแล้วเพิ่นว่าเน้นๆแล้ว จะเป็นตัวใดไปติดตามลาวสี่ตัวพ่อลีได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพอลลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาตามในทางของพอลลี่ลาวซีโตเนาะ
ลาวสี่ตัวครับ
ครับแล้วก็จะโชว์ชุดเล่าของตัวพร้อมในกันเลยเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวมาเป็นการเสียเที่ยวเนาะนะครับสำหรับในทางของพอลลี่ล่าสุดในหกตัวคือว่าเขาดีนะพอลลี่
ครับ
อ่ะช่วงของตัวเขาเงินมาไหนตรงเนี้ย
งวดงวดนี้มันบ่แม่นสิออกรางวัลที่หนึ่งอีกซะติ
เอาเล่าหกตัวก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวพอลลี่อันที่มันออกเงินก่อนนะครับเดี๋ยวโชว์ผลงานพี่น้องเป็นเรื่องนะ
ปึ๊บ
รางวัลที่หนึ่งนี่มีหม้องซื้อบ่
น่ะเอามาหลายอันแท้
อืมซื้อซี่ตัวเก่าละ
สี่สี่ตัว
จับซี่ตัวมันถือกันนะ
มันมันบ่แม่นอั่นนำบารัฐบาลไทยเนาะ
พูดถึงว่ามันกับมาหกตัวซื้อพอเรียกว่านะ
เป็นจั่งใดครับ รางวัลที่หนึ่งมาไหม
เออนะครับในหมดก่อนเนาะ
ครับ
พอรีจับให้สองหนึ่งสี่เจ็ดแปดห้าเนาะหกตัวเนาะ
ครับ
เลขก็ออกห้าสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ อืมนะได้ถึงสองตัวได้ถึงสองตัวบนสองตัวล่างเนาะ
ครับ
พี่น้องแตอนเรื่องนี้คักไม่หันมีเบิดนะครับ เลขหกตัวบนเขาเรียกว่ารางวัลที่หนึ่ง เอาวันนี้เขาก็เบิ่งเลขสี่ตัวนะครับเลขสี่ตัวของไอ้ชุดล่าสี่ตัวพอลี่นะครับ แล้วก็โชว์ชุดล่าหกตัวนํนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเห็นเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
ชุดล่าหกตัวพอลี่นะครับสิได้เบิ่งไปต้องกันทีเดียวนะครับ
ลาวหกตัวแม่นบ่
อืมเดี๋ยว
สี่บ่
ล่าสี่ตัวกันเดี๋ยวอืมเดี๋ยวจะลังโชว์อะไรดอกล่าหน่อยอยู่
ลาวสี่ตัว
อืมเดี๋ยวถ่ายยังไงนะครับพี่น้องเดี๋ยวเวลากันเนาะ เราเรียกเห็นเรียบร้อยแล้วล่ะชุดนี้ถอดจากห้าน้อยเนาะ
เอาเลย ครับ
นี่ถอดจากห้าน้อยได้อนะครับไปสีตรงมือไปสีแม่นเนาะอืมก็ลองเปรียบเทียบใส่กันเรื่องกับหกตัวของกันบ่
แต่ว่า ผู้ใดอยากได้อั่นไทยแม่นๆบอกเด้อบัดนี้ ว่ามัน แต่เฮ็ดมาเบิ่งนี่ว่ามันออกคักอยู่ล่ะ
อืม
แต่ว่าคันอยากได้แบบเราจับไปเอา ไปจับสามตัวนำนี่ อาจสิวางให้เป็นหกตัวคือจั่งอั่นไอ้ลาวพัฒนาเรานี่ โอกาสพลาดยาก
อืมเอานะครับก็สิว่างไหนกันว่าเรียกว่า
ครับ
สิว่างไงจะจะใส่ความเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันสิลองคอมเมนต์มาเด้อนะครับเพื่ออยากได้อืม
เว้าแต่ FC มันแท้
รัฐบาลไทยของตัว
เอ้าเราเฮ็ดเบิ่งนี่เป็น10งวดบ่ผิดจักงวดนี่
ในหกตัวนะ
แม่นในหกตัวนี่บ่ผิดจักงวดเลย
เราสามารถจับได้ซื้อได้กันเนาะ
แต่ว่าสิลองอีกจักสิเฮ็ดไล่อยู่มื้อนี้จัก10 งวดลองเบิ่ง
อ๋อ ครับ
อือเป็น 20 งวดนะ
ย้อนหลังกันวะ ย้อนหลังสิบงวด
ย้อนหลัง ย้อนหลังเดะนี่
รัฐบาลไทยนะชุดหกตัวเนาะ
ก็มีโอกาสถูกอะ หลายหลายกว่านะ
ครับผม
บ่ต้องไปหาหม้องอื่นยากคือเราจับอยู่ในหกตัวได้เลย
แนวตัวเลย สิมีแดงน้ำเงินคือเก่า
ครับครับ
แต่สิจับง่ายก็เก่าเนาะ
ครับ
FC ก็คอมเมนต์มาอยู่เออเริ่มจับเป็นแล้วชัด <laughs> ทีแรกก็ยังงงๆอยู่
ครับครับ
อ่าอันหกตัวพอดีแดงแดงน้ำเงินเนี่ยมันเป็นจังไดนะความหมาย
โอ้ย FC จับเอง
ว่าเขาเริ่มเบิ่งเป็นแล้วที่เราก็ยังงงๆอยู่พวกหนูจะดูเขาเริ่มเข้าใจแล้วเออเอาโคตรปะอันนึงมาสั่นวันนี้ว่ะครับผม
เริ่มมาจับ เอาถ่ายไปเดี๋ยวสิไปเอาให้ดอกเอาไปเลย
เออ
เดี๋ยวไปเอาให้
นะครับอ่าเดี๋ยวพอดีโชว์ได้ป่ะนะโชว์หกตัวพอดี
ถ่ายถ่าเดี๋ยวไปเอา
สี่ตัวตัวให้มันติ
เออโชว์สี่ตัวก่อนนะอืมอ่ะ
บักหุ่งข่อยมันเป็นมะเร็ง
อืมอ่าตามนี้ได้นะครับสำหรับลาบสตาร์นะครับ ลาบสตาร์ในวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกแปดนะ
บ่แม่นครับบ่แม่น
เห็นว่าเอาเพิ่งไม่ดูลาบยัง
ลาวพัฒนา
ลาบสตาร์ก็ต้องเขียน
มันเขียนผิดตัวนี้แหมฮ้วย
เอาไว้แล้วพี่น้อง
อาการผู้เฒ่าออกบ่หนิ
เอาเดี๋ยวพอดีแกเขาเดี๋ยวได้อพี่น้องนะ
ข้าวเดียว
เขียนเล่าพัฒนาการเป็นลาบสตาร์
งานมันเป็นจั่งซั้น
เอาชีพลาบสตาร์วันนี้ก่อนได้อไปเลยได้นะอืม
เอาคนละถุงเอานี้ก็
เออ อืม
บ่จักบอกบ่ถูกหลาย
อ่าตอนเลยครับไฟลี่เขียนถึงแล้ววันนี้เอานะครับ
ครับ คือสิแม่นแล้วล่ะบัดนี้
ลาวพัฒนาเด้อนะครับวันนี้ลาวพัฒนาวันที่หนึ่ง
เพิ่นสิเพิ่นเฮ็ดหยังว่าหั้นลาวสตาร์
นะครับ
เออ
หนึ่งตุลาสามแปดนะครับหกตัวพอดีจำมาให้แปดห้าสามหกนะครับ เลขเบิ้ลหกหกสามสามนะครับ เลขที่ออกว่าสั่นว่าเดี๋ยวรอจะหน่อยนะ
หกตัวจั่งใดสี่ตัว
เออสี่ตัวอะไรสี่ตัววะเพราะว่ามันกินหกตัวนะช่วงนี้
เป็นสี่ตัวเด้อ นี่แต่ผู้หลงจ้ะ
ส่วนเดียวกำลังกินหกตัวเนาะเอา
เป็นลาวสี่ตัว
สามแปดหกห้าสามห้าแปดหกนะครับ เป็นรุ่นเล่าสี่ตัวเนาะ
ครับ
แปดห้าสามหกนะครับจำให้กับสามแปดหกห้าสามห้าแล้วก็แปดหกตามนี้นะครับลาวสี่ตัว
อย่าลืมเลขเบิ้ลนะครับซื้อง่ายง่ายเลขเบิ้ลของพญาลีว่าแต่ออกมาปั๊บมัน
หกหกสามสาม
อ่า
มันออกนำรถเดะ
หกสามสามเนาะเอามาเบิ่งลาวหกตัวพอดีนะครับ ผู้เพิ่นจะเห็นก็มีนะครับเอาชุดจับเอียงของเราตัวมงกรพอดีก็ได้
ลาวหกตัวครับ
ครับเราหกตัวเด้อนะครับ อืมตามนี้นะอืมอ่าชัดเจนเนาะอันนี้ไหมตุ้ย
ลาวของหกตัวของวันพุธที่หนึ่งตุลาสองห้าหกแปดแปดเจ็ดศูนย์สามสี่หนึ่งเด่นสี่กับศูนย์เบิ้ลหกหกสามสามสองสองด้วยค่ะคือเบิ้ลหลายจังสามหก
เบิ่นมาแรกกันวะ
เบิ้ลมันแห้ง
เอาวันนี้มาเบิ่ง
เบิ่งชุดจับให้บ่
ชุดจับให้นะครับหกตัวพอดี
จับให้หกตัวครับเอาแม่งคือจังโอ้ยไล่กระจ๋าแท้เนาะบาดเขียนบ่ได้ฮ้องใส่กันอย่างหนึ่ง
เงินว่าเอาตัวเอาละเห็นได้ดอก
ยกขึ้นเบิ่งดอก
เห็นบ่หึ
เห็น
ยกขึ้นเห็น
เห็นอยู่ดอกเนาะ
ไม่เป็นหยังดอกนะ
มันเขียนแล้วปากกามันเลือลงไปใส่กัน
โอ้ยมันนั่นแทงใส่กันเห็น
เขียนลงไปซ้ำกันเนาะแล้วถือมาครับกสิมีแปดเจ็ดศูนย์สามสี่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เด่นสี่กับศูนย์เบิ้ลหกหกสามสามสองสองจับให้กับศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สามสี่แปดสามเด้อนะครับสำหรับในทางพอดีเนาะ
ค่ะ
ชุดราวหกตัวเด้อนะครับ
ค่ะ ลาวสี่ตัวนะ
หก
หก
โอ้ยแล้วหก
เฮ้ย
โอ้ย แต่ผู้หลงเนาะ
ยังมีแต่ผู้เฒ่าคุยกัน
พันกันนะ
ผู้บ่าวผู้เดียวแต่เราตัวนี้
บ่ว่าหันว่าหลงสี่บัดนี้ยกขึ้นหกก็เลยว่าสี่ยังสี่หก
เออ เออเอาถูกต้องเด้อบัตรนะครับไปช่วยกันมันเด้อนะสำหรับในทางของพอลี่เนาะ
มื้อนี้มีแต่
ทางล่างหก
ว่าสิอั่นพาคุณตุ๋ยอั่นเฮ็ดอั่น
เฮ็ดหยังอีกล่ะ
ไอ้เนี่ยรางวัลที่หนึ่งเบิ่งอยู่นี่มื้อนี้
โอ้ยเว้าเป็นตามันแต่กูรวยมื้อเดียวดอก
สิได้เห็นคักๆเลย
อืมอืมไฟก้อนหลดฮะไฟได้ต้องวันหลด
เอาสิบ่ว่าอั่นลอกเด้
ต้องว่าไปลองเล่นแบบไฟจ้ะนี่คำนวณต้องเร็ว
ออกเลียนแบบไป คำนวณบ่ได้ท่าไผดอก
แรง เออ
คันอยากคันอยากได้เร็วแรงทันมื้อนี้มันบ่มีผู้เบิ่งอะนะ
อืม
อืมมันเร็วโพดติเอาแต่อันเก่าก็ทันออกแหมผู้ใดสิไปเบิ่ง
กันล่ะ
ก็ให้มันออกก่อนน่ะ
อันนั้นเราบอกตัวเดียวคันบอกแบบว่าจั่งใดก็ถูกนี่ภายในหกตัวนี่ เห็นมองเห็นปั๊บทันทีเลย
เอาเดี๋ยวลองติดตามเด้อนะครับ ผมหมดเวลาเลยพี่แล้วให้เบิ่งหลังเลยออกเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
อ่ะช่วงเล่าสี่ตัวก่อนพอดี
เพราะว่าคุมเฮ็ดอันมื้อนี้จนตาเปียก
สี่เครื่องเครื่องเออนั่นล่ะอ้าวราวสี่ตัวนะครับเบิ่งเอาเด้อครับแก้วหนูจอไว้นะครับแปดห้าสามหกเนาะพอลี่ก็จับให้พี่น้องมักก็จับเองเด้อนะครับพอลี่จับอันจับว่าแม่นเด้อจับแม่นก็ได้สามแปดหกห้าสามห้าแปดหกนะครับเบิ้ลเบิ้ลหกหกสามสามอ่าตามนี้อ่าชุดล่างหกตัวครับ
คันได้กำลังใจจากคุณตุ๋ยจับแม่นเด้อ
อ่ะตามนี้นะครับ
อันแผ่นนี่คือลาย
อ่าล่างของตัวเด้อเนี่ยนะครับแปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์สามสี่หนึ่งนะครับ แดงเส้แดง แดงไรนอนแดงไรตั้งเนาะ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เห็นดูไว้ดอกนะครับ ไม่เด่นคือสี่กับศูนย์นะครับ เบิ้ลหกหกสามสามสองสองจับให้สี่ตัวนะครับ คือศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สามสี่แปดสามนะครับให้โชคให้มันนะพอลีเด้อนะครับล่างหกตัวสี่ตัวโค้งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนบ้านฟังเล่ามาแรงเด้อนะครับโชคให้มันครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ